สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์นะครับคลิปนี้ครับผมก็มีข้อมูลเกี่ยวกับรถมาฝากเป็นประจำนะครับยิ่งช่วงนี้เราไม่ได้ออกไปขี่ที่ไหนแล้วก็ไม่ได้ไปซ้อมสนามไหนนะครับก็เลยจะมีเรื่องรถเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเสนอรถที่เป็น คลาสสิกแล้วนะครับ ตอนนี้กระแส สองจังหวะกำลังมาคันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งคันที่ เป็นรถสองจังหวะนะครับขนาดเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี ที่บอกว่าเป็นรถ คลาสสิกตำนานเลยก็คือ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ตั้งแต่ รุ่นพ่อผมขี่มาเลยนะครับจะเป็น ดั้งเดิมใครที่เป็นนักแข่งตั้งแต่ยุค เก้าสิบ จะรู้จักกันดีนะครับคันนี้เป็น ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สองจังหวะปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ผมแวะมาที่ร้านนะครับ เพื่อที่จะมา ทำเกี่ยวกับรถของผมโปรเจกต์นะครับแล้วก็ได้เจอคันนี้กำลัง นำมา maintenance นะครับเปลี่ยนยางนำมาซ่อมบำรุงจุดต่างๆให้มันสมบูรณ์นะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้ชมกันว่า รถที่ มีอายุ ยี่สิบ ปีอัพขึ้นไปแล้วสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับตามไปชมกันครับกับ SEVENONE ONLINE ครับ อันนี้นะครับ ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี สองจังหวะ Honda ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ ฟังไม่ผิดนะครับคือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ปัจจุบัน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถก็ ยี่สิบ ปีอัพนะครับ เป็นรถคลาสสิกแล้วก็เป็นรถสะสมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ถือว่าหายากครับ คันนี้นะครับ นำมาเช็คที่ ร้านน้องโมเดลนะครับ อาจจะมีภายนอกที่ยังไม่ครบทุกชิ้นนะครับ ทางส่วนด้านบน ปลอกแฮนด์แล้วก็ประกับคันเร่งนะครับ ตอนนี้กำลังหาอะไรอยู่ เดี๋ยวพาไปชมกันครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ รถเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สายท่อก่อนเลยนะครับ สองจังหวะครับ ท่อเดิมนะครับ สตาร์ทเท้ามีทั้งหมด หก เกียร์สำหรับรถ สอง จังหวะนะครับ เป็นระบบคาบูครับ นี่คาบูนี่นะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ ดูร่องรอยน็อตนะครับ ตอนนี้นำเข้ามาบิ้วใหม่ ก่อนที่จะดูตอนบิ้วเสร็จนะครับ ตรงนี้คือ ก๊อกน้ำมันนะครับ เอาไว้เปิดปิดน้ำมันนะครับ มีหมุนเปิดปิดนะครับ หม้อน้ำ ทั้งสองข้างนะครับ ช่วงนี้กระแสสองจังหวะกำลังกลับมานะครับ ถ้าคันนี้นำไปแต่งดีๆนะครับ ก็จะเป็นเป็นรถวินเทจนะครับ เป็นสองจังหวะที่เรียกว่ารุ่นคุณปู่ครับ ถือว่าหายากครับ ราคาไม่แรงแต่ว่าหายากนะครับ ตัวนี้จะเป็นถ้าใครติดตาม เมืองนอกนะครับ ก็จะเป็นสมัย เจอร์มี่แม็กกราดนะครับ แชมป์ เอ เอ็ม เอ เจ็ดสมัย ก็ขี่ตัวนี้นะครับ ดูจากด้านหลังครับ ตอนนี้สิ่งที่ขาดนะครับคือ ประกับคันเร่งนะครับ เพราะว่าประกับเก่านี่คือเปื่อยแล้วก็ เสื่อมสภาพนะครับ ส่วนฝั่งนี้ปลอกเร่ง กับ มือคลัตช์นะครับ ก็ยังไม่ได้ประกอบเพราะว่ารออะไหล่มานะครับ อยากจะสตาร์ทฟังเสียงให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้ชมนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีน้ำมันนะครับ แล้วก็พอดีวันนี้มาแวะมา จังหวะที่ที่ร้านไม่มีเบนซินติดไว้นะครับ ก็เลย ไม่ได้ฟังเสียงกัน เลยรีวิวให้ชมภายนอกก่อนครับ ส่วนราคานะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สองจังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็จะอยู่ถ้าเป็นสภาพดีๆ สวยๆ นะครับ ก็อยู่ประมาณ หกหมื่น ได้นะครับ ห้าหกหมื่น แต่ว่าถ้า สภาพที่ รองลงมานะครับ ก็ตามราคาครับ ลดกันไป สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อนะครับ ชมรอบๆครับ ช่วงนี้ชมรถกันแทบทุกวันนะครับ เดี๋ยวมี เรื่องอะไรอัปเดตจะมา นำเสนอให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมกัน อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตาม สวัสดีครับ